มา จะยินดีด้วยครับผมอยู่บ้านอะไรครับพี่
หนองบัวแดงครับ
หนองบัวแดง ของพี่นี่ฝั่งนะพี่เนาะ สามร้อยบาท กำไรชัวร์ เป็นปลาบึกนะครับ ปลาบึกตัวนี้น่าจะมาสักหกโลได้ไหมผมว่า ประมาณหกโลนะครับ ยินดีด้วยครับผม หนองบัวแดงมากี่คนครับพี่วันนี้
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว ครับผม ยกยกเลยพี่มายกก่อนเลยเดี๋ยวค่อยแกะพี่เอาเอาคายแหนั่นแหละพี่ครับผม ปึ๊บ
เอาเราอุ้มสดๆรถ
อุ้มเลยครับอุ้มเลยครับผม
อุ้มสดๆรถตา
ทุ่มสดๆไม่ผ่านแห
ไม่ผ่านแหเออเอาของแท้เลย
เอามามามา
เนื้อ
อุ้มสดๆไม่ผ่านแหมา รอขนาดไหนครับผม ให้สมกับศักดิ์ศรีตัวนี้จะเป็นแต้มแรก บริเวณกล้องผมนะครับ ด้านทิศตะวันออกของบ่อครับผม ครับ มา หมานคักๆแท้ ปึ๊บอลังการสุด เอื้อม มาเลยครับผม โอเคครับยินดีด้วยครับพี่ครับโอ้ สุดยอด